ก็สวัสดีนะคะ วันนี้อยู่กับเจจินรถไถทองคำ วี สอง นะคะ วันนี้จะมาดูนะคะว่านาไถกับนาปั่นอันไหนจะย่ำดีกว่ากันนะคะ เจสันถึงขนาดเอารถแรงมาย่ำเลยนะคะ อ้าวอ้าวอ้าว นึกว่าจะไม่ติดนะคะ <laughs> อ่ามาแล้วนะคะ ก็จะลงย่ำอันที่ปั่นก่อนนะคะ น่าจะน้ำเยอะเกินนะคะ พ่อกำลังไปเปิดน้ำออกนะคะ โอ้ควันดำ น่าจะย่ำเกียร์สองหรือเปล่านะคะ โอ้ควัน อ่าก็นี่ย่ำเกียร์หนึ่งแล้วนะคะ เมื่อกี้นี้เกียร์สอง ดูเหมือนเครื่องจะหนักไปนิดนึงนะคะ น้ำเยอะไปนะคะ น้ำไปเยอะ น้ำเยอะไปนิดนึงกำลังกำลังระบายน้ำออกนะคะ เครื่องน็อกแล้วนะคะ แต่ว่าน้ำมันพ่นออกไอดีนะน้ำมันเครื่องพ่นออกไอดีนะคะ มีแววว่าจะได้เปลี่ยนเอารถไถทองคำเหมือนเดิมนะคะ รถแรงน่าจะ ไม่รู้จะไหวหรือเปล่านะคะ เราดูกลับมารอบนี้นะคะ ดูจากสถานการณ์แล้วไม่น่าจะได้นะคะ บอกว่าพังแล้วนะคะ เป็นไง
น้ำมันเครื่องออกรูระบาย
น้ำมันเครื่องออกรูระบาย
เออ ต้องเอาไปทำลิ้นมันใหม่เดี๋ยวจะเอาตัวนี้ไปผ่าด้วยเป็นสามตัวแล้ว
และ
หาสมคิด
ทำไงเปลี่ยน
<laughs>
นี่นะคะก็ ก็กำลังคานไปนะคะคานไปเปลี่ยนเครื่องนะคะ ยังไม่ได้เขาบอกว่ายังไม่ได้ ยังไม่ได้ลองสักเท่าไหร่เลยนะคะ เครื่องพังก่อนนะคะ
ได้สามรอบ
บอกได้สามรอบนะคะ ยังไม่ได้ลงนาที่เขาไถไว้เลยนะคะอันนี้เมื่อกี้นี้ไปลงนาปั่นมานะคะ อันที่เขาไถไว้ยังไม่ได้ลงเลยนะคะ ก็คงต้องเป็นรถไถทองคำนะคะ นี่ก็ไม่น่าจะได้ลงนะคะเขาบอกว่าเขาต้องเอาไปทำลิ้นใหม่นะคะ
ไหนว่าจะลองดูอันไถไม่ได้ไม่ได้ดูแล้วต้องดูชุดหลัง
นี่นะคะ อันนี้อันไถ
แล้วต้องรอดูอันรถไถตรงเนี่ย
นี่นะคะอันไถยังไม่ได้ลงเลยนะคะ ที่เขาไถไว้ยังไม่ได้ลงนะคะ แต่ต้องเป็นรถไถทองคำนะคะเหมานะคะ ต้องคานมาเรื่อยๆนะคะ
ไม่กล้าเปิดใช้ต่อมันเดี๋ยว
นี่ค่ะน้ำมัน
กลัวมันจะพังนะครับ อืมดูน้ำมันเครื่อง
น้ำมันพ่นเต็มเลยนะคะ
อืมหมดกันเลยตัวแรงของพี่สัน
<laughs>
ไม่พ้นรถไถเราทำเหมือนเดิมนะครับ
ตัวแรง
เดิมๆนี่แหละดีสุดแล้ว แล้วผมก็ว่าจะ เดี๋ยวลองจะหาสำนักดีๆนะอยากให้ผมลองสำนักไหนดีเดี๋ยวจะไปทำแรงสำนักนั้นนะหรือว่าทางอู่ไหนแบบ
ตัวแรงก็ไม่พ้นกลับมาใช้รถไถทองคำเหมือนเดิมนะคะ
อยากลองมาทำก็ลอง เพราะว่า
ตอนนี้ก็ส่งพา
แรง
สะรอพาสามเครื่องนะคะตอนนี้นะคะ
ก็ ดูผมจะเอาช่างไหนนะครับ โอเคนะ
โอเคนะคะก็
ตรงนี้นะ ไม่มีปัญหาหรอกตรงนี้
วิดีโอชุดนี้นะคะก็จะขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ
มันเป็น ลิ้นตรงนี้นะ ก็ได้อยู่แต่ว่า
ฝากกดไลค์กดติดตาม
เช็คดีกว่าเพราะว่าข้างในมันมีอะไรบ้าง
เป็นกำลังใจให้กันไป
ครับว่าเขาทำมาอย่างไง
ต่อไปอีกนะคะ
เอนะครับผมก็วิดีโอชุดนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ
สวัสดีค่ะ